นะครับปีสมเกียรตินะครับปีสมเกียรติไปรวมท้ายดูก่อนนะครับ
นะ มุทรา เต กา หะเทนทิปุจเกนะจุต ทหารทังสัมบังนิสุติจุติเต อาตา ปานันจะ
ปีลุงโรดเรื่องลุงศัพท์นะครับก็ได้อำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกอรบทุกอย่างทุกเรื่องนะครับ นะครับ ซึ่งความดีของปีเขาในวันนี้นะครับ พวกเราได้รับผลประโยชน์อย่างมากนะครับจากที่เราเคย เก็บตระเวนนะที่ฝึกนะครับสนามฝึกก็คงจะ ได้รับความไม่ปลอดภัยตามที่ควรนะครับเพราะว่าทางคณะทำงานจุดที่สามนะครับก็ได้ เน้นย้ำนะครับถึงความปลอดภัยของพวกเรานะครับตลอดเวลาช่วงฝึกนะครับแล้วก็ช่วงที่ จะทำการฝึกช่วงมีภารกิจเดินทางไปไหนก็ดีนะครับก็ได้เน้นย้ำ ในโอกาสนี้ ทางปีอานะครับปีลุงโรดลงลุงศักดิ์นะครับก็ได้บริจาคที่ดินนะครับซึ่งเป็น สิ่งที่ แทนความขอบคุณที่จะที่เปรียบไปได้นะครับที่
ทุกท่านนะครับผมก็ เป็นเกียรตินะครับที่ได้เข้ามาร่วมในงานเปิดสนามยิงปืนนะครับแล้วก็ ขอ ขอบพระคุณท่านที่เป็นเจ้าของที่ที่ได้มอบพื้นที่ตรงนี้ให้พวกเรานะครับ ท่านอรบทุกท่านนะครับที่จะต้องได้ใช้ประโยชน์นะครับเราก็ต้องจะไม่ต้องไปวิ่งไกลๆที่มันมันไม่มีความปลอดภัยนะครับเราเราก็มาตรงนี้แล้วก็มีหน่วยทหารที่อยู่ใกล้ที่ต้องดูแลพวกเรานะครับ ในส่วนตัวของผมแล้วนะครับผมก็ ชื่นชมในความ กระตือรือร้นในความ ความคิดของท่านหัวหน้ากองพันด้วยนะครับที่ที่ที่นำพาพวกเรา ในความที่ได้เดินมาอย่าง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 มั่นคงตลอดนะครับในในของกองกองพันอรบของพวกเรานะครับส่วนผมก็ก็ไม่มีอะไรนะครับในตัวผมนะครับผมขออนุญาตแนะนำตัว ก็คือผมร้อยโทบริบูรณ์นะครับพฤทธิสารนะครับเป็นผู้กำหมวดปืนเล็กอยู่ที่
สวัสดีครับสำหรับผม คงจะใหม่ในการลงมาทำหน้าที่ภาคใต้นะครับ ห้าปีแล้วครับตั้งแต่เกิดเหตุเหตุปีสี่เจ็ดนะครับจนปัจจุบัน ก็หมุนเวียนไปทั่วนะครับตั้งแต่ตากใบเบตงทานโต ลือสอก นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือที่ศรีสาคร ศรีสาครกลับไปได้หกเดือนแล้วก็มาอยู่ศรีสาครอีกนะยังไม่หมดเวรหมดกรรมต่อกัน นะครับ เมื่อกี้นั่งไหว้พระนะนึกถึงพวกเรานะครับ นึกถึงพี่อะไรนะที่โดนที่ที่จะมายิงปืนนะที่โดนนะ นึกถึงว่าพวกเราเออล่วงไปวันละคนสองคน นึกถึงนะ แต่ทหารก็เหมือนกันครับอยู่ในสภาพเดียวกันกับพวกเรานะครับคือเราเป็นเป้านะครับทุกวันนี้นะโดยเฉพาะไทยพุทธ ซึ่งทุกวันนี้ถ้าเราพูดแล้วเนี่ยเหมือนชนกลุ่มน้อยนะครับ เพราะฉะนั้น นโยบายของผู้บัญชานะครับต้องการให้ดูแลพวกเราให้ให้ให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามที่จะไม่ให้เกิดเหตุนะสำหรับพวกเราที่เป็นไทยพุทธที่ยกมือไหว้พระอย่างพวกผมนะครับ ผมมั่นใจว่าพวกเราไหว้พระทุกคนนะครับที่อยู่ที่นี่ นะครับก็ ก็จะพยายามนะครับดูแลพวกเราให้ดีที่สุดนะเป็นคำสั่งของผู้
ครับกับผมฝ่ายพิธีการนะครับขอกราบขอบพระคุณ นะครับท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่ท่านนะครับที่ท่านได้มาร่วม พระคุณเจ้าเจริญพระพุทธ นะครับทำบุญในวันนี้นะครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านสวัสดีครับ
เดินไม่ตรงกลางนี่แหละ มีจุดกลางนี่ก็อะไรไม่จัดลากก็อยากจะ ลากจะจะ จับไม่แน่นจับไม่แน่น เดี๋ยวเข้านิดนึงเดี๋ยวเข้านิดอ่า น้ำหนักอยู่ต่างนู้นไม่แต่ไม่กดได้แน่น จะหลักก็จะจ่าอย่างกับตู้หลักมาเรื่อยๆไม่ดังกว่าใดก็จัง เอา ลงไม่ออกลงไม่ออก
เพื่อ เพื่อให้พี่น้องทุกอรบทุกๆคน ใคร แบบไปสะดวกกับอยู่ ที่ดินประมาณช่องช่องรายตรงนี้กับนั้นให้พี่น้องทุกๆคนมายิงปืนในนี้ บอกอรบ คนหรือจรบ ทหารก็เหมือนกันก็มายิงได้ นะ ที่ดินที่ดินตรงนี้งบประมาณก็ประมาณห้าห้าแสนครับ ประมาณ